นี่เป็นช่องมาทำอะไรสนุกกันV2ซึ่งตอนนี้เราได้มาเล่นเรือนจำซึ่งเรามาเล่นคนเดียวนะคะคือสบายมากเพราะคนอื่นไม่อยู่เป็นอะไรที่สบายใจมากนะคะเดี๋ยวเราจะไปทัวร์เรือนจำกัน
มาปวดแล้
อะไรวะ
ว
เฮ้ย อะไรวะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆวะ ไอ้ตา มาทำไม
ไม่ใช่งาน
โอ้โห โอ้ไม่ค่อยมาปวดเท่าไหร่เนาะ
ไม่อยากปวดเลย
ในเรือนจำเราเนี่ยมาดูเรือนจำซิมีอะไรบ้าง
เดี๋ยว
ไม่มีนักโทษแม้แต่ผู้เดียว
ไปหานักโทษกัน
แกขับไปรถคนละคนดิ
คนละคัน
เออพูดผิดทางที่กันเน็ต ไม่รถคันนี้มันได้แค่โจรคนเดียวปะโอ้นั่งผิดที่
ใช่คนเดียว งั้นไปตรงเมืองโอ๊ยชน
เฮ้ยขับดีๆดิอย่าชนต้นไม้เข้าใจปะ
ไม่เข้าใจ
นี่ห้ามชนชนได้เกียร์เสาพออย่าชนต้นไม้ <laughs> ต้นไม้มันเป็นที่
มาเลย
เฮ้ยจะตกแม่น้ำจะตกแม่น้ำครับทูบ
โอ้ เกือบตกเหมือนกัน
เออชึบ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  โอ้ สตางค์ฉันติดสะพานอ่ะ ฉันติดสะพาน ถอย
ทำไมต้องคนเดียวกับฉันน่ะนะ
ทุกคน
ว้าย ทุกคนเรามาผิดที่
คือทำไงดีคะติด
ทุกคนเรามาผิดที่แล้วเราก็เกือบตกน้ำเลยทุกคน
เกินใหม่นะเราจะรีเซ็ตตัว แล้วก็สปอนรถใหม่ ทำแบบนี้นะคะง่ายดี อูอีอาอา ชนให้หมดต้นไม้ชนให้หมด คือสตางค์ไปถึงแล้ว เรายังไม่ถึงเลย รอดไหมนี่ ถ้าเรายิ่งมีนักโทษเยอะแล้วยิ่งได้ตังค์เยอะปะ
ใช่
โอ้ยชนอีกแล้ว ไม่ชอบเลย เชือบถึงแล้วเว้ย โอ้ยนักโทษเราก็จะเอานักโทษ ผู้ชายคนนี้แล้วกันนะคะ โอ้หล่อขนาดนี้ไปเป็นดาราได้นะคะทำไมต้องมาทำชั่วอย่างนี้คะไม่เข้าใจ น่าเสียดาย
ตอนนี้นะคะก็จะไปเรือนจำ
สตางค์ไปแล้วอะ
เราจับได้แล้วค่ะ
เร็วๆนี้ก็จะมีช่องมาใหม่ช่องหนึ่งนะคะ เร็วๆนี้ก็คือปีหน้า <laughs> เอ้ยปีนี้ก็ปีนี้แหละค่ะเร็วๆนี้จะมีช่องมาใหม่ช่องหนึ่ง ก็คืออยู่เครือข่ายเดียวกันซึ่งขอสปอยนิดนึงว่าเจ้าของช่องอาจจะเป็นสตางค์ก็ได้นะคะอาจจะนะอาจจะหรือก็อาจจะเป็นฉันเหมือนเดิม แล้วแต่
เรือนจำคุณอยู่ไหนอะ
ขับตรงไปอ่ะ
ลงไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่แล้ว
ไปได้
เดี๋ยวฉันจะเอานักโทษก่อน
ไปนักโทษลืมนักโทษโอ้
นี่ชนเลย
อะไรอะ
อะไรอะ
รถอะไรอะ
รถหนีตำรวจปะวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ฉันจะเอารถจอดไว้อย่างนี้แหละขี้เกียจ
นี่นะคะก็จะปล่อย
นักโทษค่ะก็ต้องใส่เสื้อสีสวยๆนะลูก
ทุกคนเราไม่สามารถมาทำงานที่นี่ได้
นี่นะคะหนูต้องใส่เสื้ออย่างนี้สวยๆเข้าใจปะปล่อยเลยสดัง คือตอนแรกจะแอบมาเล่นคนเดียวไม่คิดว่าสตางค์จะรู้
มันเขียนว่าขาดสิทธิ์ในการทำงานในพื้นที่นี้
อ๋อลืมตั้งค่าค่ะ ไม่สามารถเล่นกับเพื่อนได้แต่เราต้องตั้งค่าเพื่อนไงแป๊บนึงนะ
ต้องค่า
แป๊บนึงนะคือเมื่อก่อนเคยเล่นแต่ว่าอีกไอดีนึง นี่ จริง
เย้ไปแล้ว เย้ ไปแล้ว
โอเคเรียบร้อย ตอนนี้มีตังค์อยู่แค่10 บาท เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไป นักโทษค่ะ อย่าขุดหลุมเด้อขอร้อง
เราเขียนว่า
นี่เดี๋ยวเราจะไปให้สตางค์ไปหานักโทษนะคะส่วนเราจะมารีวิวคุกค่ะ แป๊บนึงนะขอกดอันนี้ก่อน
เอาทำไมทำอย่างเงี้ย
ไปเถอะนี่นะคะคุกเราไฮเทคเนาะมีอันนี้ให้ด้วยออกกำลังกาย2 อันแล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ หรูอะ แล้วก็จะมีที่นั่งแล้วก็จะมีโต๊ะอาหาร3 อันแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่บังคับบัญชาเราเองดูกล้องได้แต่ไม่มีกล้องเพราะไม่ได้ซื้อไม่ไปตัง แรงมาก นี่ก็จะเป็นห้องนักโทษนะคะก็ซึ่งห้องดีมาก มั้งนะ ตอนนี้มีตังค์อยู่20 บาทเอ้ย30 บาท แล้วก็อันนี้อาหารนักโทษจะเป็นอะไรไม่รู้ แล้วก็มันจะมีตู้อะไรก็ไม่รู้ด้วยไม่รู้สักอย่าง อันนี้มันจะมีของให้เราเพิ่มด้วยแต่ว่า ไม่มีตังค์ จบข่าวเลยค่ะไม่มีตังค์ คือที่เราสามารถซื้อ คนที่มาดูแลได้เหรอ นี่ไง จะมีอะไร มียาม มีเชฟมีพนักงานทำความสะอาด จริงๆควรซื้อเชฟอะนะ มีสุนัขด้วยอะ พนักงานชั่วโมงได้รับเงิน0 บาท คือเราฉันว่าเดี๋ยวฉันจะเก็บตังค์ซื้อพวก หมาอะไรพวกนี้ก่อนเลยดีกว่าฉันซื้อสุนัขก่อนเฮ้ยแต่ว่าสุนัขมันจะซื้อยังไงอันนี้ขอเลื่อนไปตรงนี้นะคะ โอเค ไปคลิปไปเอ้ย ตอนนี้ยังถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม ขอโทษนะครับ สู้ คือตอน
มาแล้วมาแล้วนักโทษอีกคนนึง
สัตว์เลี้ยงที่สามารถหาได้อย่างง่ายดายและหยุดการเจริญเติบโตของพวก
ทุกคนเราได้นักโทษหญิงมา
อ๋อ
นักโทษชาย
ไหนเขาดูหน่อย อยากได้ผมสีขาวอะเพราะว่าหน้าปกคลิปจะเป็นผมสีขาวใช่ไหม เนี่ยแบบคนเนี้ย
เราใส่ในตู้เย็น
นี่มันมี3ห้องพอดีอะไปเลย ส่วนบางคนก็ต้องไปนอนข้างนอกเอา
ข้างในนี้
เดี๋ยวเราต้องเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวรู้กันว่ามันสามารถสร้างเตียงนอนได้ปะ ไหนไปดูชั้น2กันนะคะ จะไปชั้น2กัน เราอาจจะสร้างชั้น2ไม่ก็สร้างชั้น1แต่ว่าจะเจาะ ไม่ กลับมาเป็นชั้น1นี่แหละ ไม่ฉันอาจจะสร้าง
ไม่ทำอะไรอ่ะ
ไม่ฉันอาจจะสร้างชั้น1ก็ได้
เขามาทิ้งก่อนด่าทุกคนนักโทษอ่ะ
คือฉันเดี๋ยวฉันจะสร้างห้องอีกห้องหนึ่ง
ไปนอนไปเลยนอนเลยไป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 
เป็นคอนกรีตใช่ไหมคอนกรีตใช่ไหมคอนกรีต
ทุกคน เขานั่ง โอ้ทุกคน มีคนนั่งขี้
อันนี้พอไหมห้องหนึ่งอ่ะ ได้เลย โอเค